สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ รายการแรกจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ พศสองสี่แปดสองนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่ดูนะครับ ดูครับ ดูครับพี่สวยหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดนะพี่ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับ บล็อกดอกจันแตกด้วยนะพี่ เป็นบล็อกดอกจันแตกด้วยนะครับพี่ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ ตัวหนังสือคมชัดมากอักขระลายยันต์นะพี่ผมเอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงปู่ดูนะพี่เป็นเหรียญอ่าหลังหลังยันดวงครับ หลังยันดวงนะครับ ดูครับสวยเดิมเลยพี่สวยเดิมครับ ดูครับโหห่วงปิ้นๆเลยพี่สวยเดิมมากเลยครับ ด้านหน้าพี่ดูครับคมชัด ด้านหน้าคมชัดหน้าตานะครับ ดูครับสวยพี่สวยนะครับนะพี่เขาเรียกว่าเหรียญก้นหอยหรือเปล่าพี่เขาเรียกก้นหอยนะครับพี่ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะพี่เป็นหลวงพ่อทวดปีศูนย์ห้าพี่พิมพ์ปั๊มซ้ำพิมพ์เล็กนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับ ผมเทียบมาในหนังสือหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยพี่พิมพ์เป๊ะเลยครับพี่ผมเอาห้าร้อยพี่ผมเอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อกบนะครับพศสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับจะเขียนว่าพระครูวิทูลนะครับ ดูครับเนื้อออกย่นๆเลยพี่เนื้อเก่ามากพี่เหรียญหูเชื่อมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับดูครับดูครับขอบกระบอกนะพี่สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับด้านหลังนะครับดูครับสวยเดิมเลยพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับเอาเอาห้าร้อยพอพี่เอาห้าร้อยครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเป็นพระกิ่งนะพี่เป็นพระกิ่งผมไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรนะพี่มันเป็นอัลปาก้าหรือเงินนะพี่ดูครับแต่สีคล้ายๆเงินนะครับเป็นรุ่นรอห้าครับเปาวเลสนะครับแล้วก็ตอกเม็ดงานะพี่ดูครับสวยพี่ดูครับเม็ดอ่าผมคมชัดเลยพี่สวยมากพี่ดูครับดูครับองค์อ้วนล่ำนะพี่ไม่ผอมนะครับดูครับ ก้นถ้วยนะพี่ก้นถ้วยก้นคล้ายๆก้นกลึงนะพี่ดูครับคล้ายๆก้นกลึงเลยพี่ดูครับเป็นพระกิ่งก้นถ้วยด้วยนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ กิ่งดังเพราะมากเลยพี่ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้จะเป็นหลวงพ่อคูณครับรุ่นสร้างบารมีครับปีหนึ่งเก้านะครับต่อโค้ดชัดเจนนะครับ ดูครับมีขีดเนื้อเกินนะครับพี่ขีดเนื้อเกินพี่ดูครับมีจานนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดเลยครับสวยๆเดิมๆพี่ดูด้านหลังนะครับ รุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าครับมีขีดนี้นะครับ ดูครับ สวยพี่ดูครับโอ้โหห่วงปิ้นๆพี่ห่วงปิ้นๆเลยครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับ รายการนี้ผมเอาหกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับสวยๆเลยครับไม่ใช่เหรียญเมื่อวานพี่ได้มาใหม่วันนี้นะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่ดูครับหน้าตาคมชัดเลยครับครับมีวอแหวนมีเนื้อเกินก็ห่วงเหมือนพี่ปิ้งเกาะนะครับขอบโครงสัตว์โอปิ้นนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับสวยมากพี่จะมีตัวตัดระหว่างเข่าหลวงพ่อด้วยนะพี่ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ สวยเดิมมากพี่ดูด้านหลังนะครับหูห่วงปิ้นๆเลยนะครับแล้วมีขีดด้วยครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากผมเอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะครับเป็นเหรียญเลื่อนนะครับเป็นเหรียญไม่ผ่าปากนะครับปีศูนย์แปดเลี่ยมทองหนาอยู่พี่หนาอยู่ครับเป็นทองแท้นะพี่ดูนะครับ ดูครับถ้าหนักสองกรัมผมว่าเป็นหมื่นแล้วพี่ตอนนี้กรัมน่าจะห้าพันกว่าแล้วพี่ทองเจ็ดหมื่นสามแล้วนะพี่สวยๆนะพี่ดูครับเขาเรียกเนื้อชุบทองนะพี่เนื้อชุบทอง นะพี่ดูครับ เนื้อนึกว่าทองคำนะพี่เขาทองคำงานเข้าเลยพี่ ดูครับสวยมากพี่ดูครับ ดูครับ เป็นเหรียญเลื่อนครับเป็นเหรียญไม่ผ่าปากนะครับผมเอา เก้าพันห้าร้อย นะพี่เอา เก้าพันห้าร้อย นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าอันนี้จะเป็นเหรียญ เอเป็นพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่สวยๆเดิมๆเลยพี่ ดูครับสวยเดิมมากพี่ด้านหน้าพี่ดูครับเนื้อแตกรายงานเต็มมวลสารเต็มทั่วองค์เลยครับ ดูครับสวยๆเกศทะลุซุ้มด้วยครับพี่สวยมากครับ ดูนะครับสวยมากเลยพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ ด้านหลังนะพี่ด้านหลังเป็นเหมือนลายไม้นะพี่นะพี่เป็นเหมือนลายไม้แบบนี้เลยพี่ดูนะครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากพี่รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยพร้อมขึ้นคอเลยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นเก้านะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะพี่เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่จะมีคำว่า อุดมสมพรด้วยพี่นะครับมีขีดตรงนี้ครับเห็นไหมพี่สวยเดิมมากพี่ ดูครับสวยเดิมมากเลยพี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นเก้านะพี่ผมเอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะครับ ดูครับสวยเดิมเลยครับ หน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดเลยพี่สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆครับดูครับมีขีดที่มือแล้วมีขีดนี่ครับดูครับพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับพี่สวยเดิมมากเลยครับ จะมีขีดตรงนี้ครับคำว่าวัดนะครับสวยเลยนะครับ หูห่วงเป็นปิ้นเลยพี่หูห่วงเป็นปิ้นเลยครับสวยเดิมเลยครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่ผมเอา หกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยครับเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะพี่สวยเดิมพี่ตัวหนังสือคมชัดนะพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อโสธรครับปีสองสี่หกศูนย์นะครับดูครับ พี่ดูครับเส้นตะข่ายคมชัดนะครับหน้าตาคมชัดเลยครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ เป็นเนื้อทองแดงครับปีสองสี่หกศูนย์ผมเอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญเจ้าสัวพี่เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะพี่พิมพ์ดอกพิกุลนะพี่สวยมากพี่มีจานด้วยนะครับ ดูครับมีจานด้วยนะพี่สวยเดิมมากพี่ รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระปิดตาจัมโบ้สองนะครับฝังตะกรุดด้วยนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมครับดูครับดูนิ้วเท้าพี่คมชัดพี่คมชัดนะครับดูครับดูครับนิ้วมือคมชัดนะพี่นิ้วมือสวยคมชัดใบหูติดคมชัดนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากพี่เนื้อ สวยมากเลยพี่ดูครับเป็นเนื้อผงใบลานตัวหนังสือคมชัดนะครับดูครับดูครับตัวหนังสือคมชัดมากพี่เอา เอาเท่าไหร่ดีพี่เอา หกร้อยแล้วกันพี่เอาหกร้อยครับรายการต่อมาพี่เป็นพระปิตาพี่ผมดูน่าจะเป็นหลวงพ่อทานะครับผิดถูกอย่าว่ากันนะพี่ผิดถูกอย่าว่ากันนะพี่แต่เก่ามากเลยครับดูครับ ปิดตาผมดูเป็นหลวงพ่อทานะพี่ดูครับสวยเดิมมากพี่ผมเอา ห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่า อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับหลังหนุมานปีสองหนึ่งครับจะมี อ่าเม็ดผดแล้วมีขีดนะครับหน้าตาคมชัดเลยพี่สวยนะครับครับแล้วมีขีดที่บ่านะพี่สวยเดิมไหมครับดูครับ สวยเดิมมากพี่ดูตัวหนังสือจะเป็นผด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 นะพี่ดูครับจะมีโต๊ะตัดไหมพี่ จะมีตัวตัดนี้พี่ตาเปล่าเห็นเลยครับสอเสือสระอีมีขีดนะครับตรงนี้ก็มีขีดนะครับสวยเดิมเลยครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยพี่รายการนี้ผมเอา อ่า หกร้อยบาทนะครับเป็นเนื้อปากก้านะครับหลังหนุมานปีสองหนึ่งนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเหนียงนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับปีสองสี่หกแปดนะครับสองสี่หกแปดสวยๆเดิมๆพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับสวยเดิมมากพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับผมเอาห้าร้อยครับ ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญอ่า พระครูอรุณนะพี่หรือว่าหลวงพ่อพิงค์นะพี่น่าจะใช่ครับหลวงพ่อพิงค์นะครับพศสองสี่เก้าสามนะครับสองสี่เก้าสามนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ ดูครับสวยเดิมมากพี่ด้านหลังจะเป็นแบบยันแบบนี้ครับ เอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ชอบนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ชอบรุ่นแรกนะครับดูครับหลังกอไก่จะมีขีดสระโอมีขีดครับมีคำว่างามเอกนะครับปีหนึ่งสี่นะพี่สวยพี่หน้าตาคมชัดนะพี่ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ ดูด้านหลังนะพี่จะมีเนื้อเกินขึ้นมานะครับนะครับหูห่วงปิ้นๆเลยพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับสวยเดิมมากเลยครับพี่ดูครับ ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรกนะพี่เหรียญไม่บวมไม่เบลอนะครับดูครับเหรียญจะไม่บวมไม่เบลอพี่จะเป็นหน้าที่ลอยมาเฉยๆนะครับดูครับสวยเดิมมากพี่ดูนะครับดูเส้นขนแมววิ่งเต็มเลยพี่ดูครับหน้าตาคมชัดนะครับครับมีขีดตรงนี้นะพี่มีขีดตรงนี้ครับเห็นไหมพี่ ดูครับสวยเดิมพี่หน้าตาคมชัดนะครับเหรียญรุ่นนี้เส้นขนแมวจะเยอะนะครับ เอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยปีหนึ่งสองนะครับหูห่วงปิ้นๆเลยพี่หูห่วงปิ้นๆเลยครับสวยเดิมมากพี่ผมเอาห้าร้อยพี่เอ้ยเอาหกร้อยพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญอ่าเป็นพระรูปหล่อพี่ขอโทษทีจะเหรียญเนี่ยพี่เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทวดรุ่นเปตงนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ เลขโค้ดสองแปดแปดนะพี่ดูครับสวยมากพี่ดูนะครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยพี่ดูนะครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่เป็นรุ่นเปตงนะพี่ผมดูเป็นเนื้อนวะนะครับ ผมเอาห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระปิตาแร่บางไผ่นะครับ ดูครับเป็นพระปิตาแร่บางไผ่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยพี่ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าเป็นพระกิ่งนะพี่เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะครับ ดูครับเนื้อนวะอุดก้นผงนะพี่ก้นอุดผงนะพี่ก้นอุดผงนะครับเลขโค้ดหนึ่งสามต่อโค้ดตัวนะด้วยนะพี่ดูครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ เป็นพระเก่งชินบัญชรนะพี่สวยเดิมเลยพี่เป็นของหลวงปู่ทิมนะพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับเลขโค้ดหนึ่งสามพี่เลขสองหลักเลยพี่ผมเอาหกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระปิตานะครับ นะครับเป็นพระปิตาของหลวงปู่เอี่ยมครับมีจานด้านหลังนะพี่สวยๆเดิมๆพี่รายการนี้เอา อ่าห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงปู่ขาวนะพี่วัดถ้ำกองเพลนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะครับ วัดถ้ำกองเพลนะพี่สวยเดิมเลยครับพศสองห้าศูนย์เก้านะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับหูห่วงปิ้นๆนะพี่เป็นพระดังอ่าอุดรธานีนะพี่ผมเอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นเหรียญหยดน้ำนะพี่เป็นเหรียญหยดน้ำหลวงพ่อช้างวัดเขียนเขตนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมเลยครับ ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยครับเป็นเหรียญหยดน้ำหลวงพ่อช้างพี่วัดเขียนเขตสองสี่เจ็ดสามนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญ อ่าหลวงปู่เพิ่มนะพี่วัดกลางบางแก้วรุ่นแรกนะครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับพศสองห้าศูนย์สี่นะพี่ดูเส้นขนแมวเต็มนะครับมีจานด้วยพี่หูห่วงปิ้นๆเลยพี่สวยเดิมพี่ผมเอา อ่า ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะพี่สวยเดิมพี่เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะพี่ดูครับ เส้นใต้คางคมชัดนะพี่เส้นเสาอากาศคมชัดเลยพี่สวยนะพี่ดูครับจะมีเล่น เส้นรัศมีวิ่งรอบนะพี่ดูครับ นะครับรุ่นแรกครับสองหนึ่งเก้าจะมีเลขตรงนี้ครับสวยพี่ปีศูนย์เจ็ดครับมีขีดไหมครับ องค์นี้เอาไปห้าร้อยพี่เอาไปห้าร้อยครับพี่ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับสวยเดิมแล้วผมเอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญพระพุทธชินราชอินโดจีนนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูนะครับ ดูครับพศสองสี่แปดห้านะพี่สวยๆเดิมๆครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชอินโดจีนผมเอา อ่า ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลงอ่าโปโตะปีหนึ่งศูนย์ครับเป็นเหรียญรุ่นแรกต่อโค้ดอย่างนี้นะพี่ชัดเจนเลยครับ ดูครับสวยเดิมพี่ดูครับที่กระหนกจะมีขีดด้วยนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมครับด้านหลังนะครับ ปีสองห้าหนึ่งศูนย์ครับมีขีดตรงเลขศูนย์เลยพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมมากเลยครับรายการนี้ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพานนะครับ นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพานปีหนึ่งเก้านะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูสังเกตที่หอหีบนะพี่จะมีขีดลงมาครับกลมๆจะไม่มีนะพี่จะเป็นขีดลงมาครับรุ่นแรกนะครับสวยๆเดิมๆพี่ ดูครับสวยเดิมพี่จะมีเนื้อเกินกันนะครับพี่ ดูครับสวยเดิมพี่ดูขอบนะครับ ครับดูด้านหลังนะพี่ดูครับพศสองห้าหนึ่งเก้านะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่รายการนี้ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ <coughs> รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญอ่าหลวงพ่อวัดป่าเลไลนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับด้านหลังนะครับ ดูครับผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยครับเป็นเหรียญอ่าที่ระลึกวัดป่าเลไลรุ่นแรกนะพี่เอาห้าร้อยนะครับ <coughs> รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระปิตาหลวงพ่อจีนนะพี่พิมพ์แข้งหมอนนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับเก่ามากเลยครับ ดูครับเก่ามากเลยพี่เป็นพระปิตาหลวงปู่จีนพิมพ์แข้งหมอนนะครับเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าอันนี้จะเป็นเหรียญไอ้รูปหล่อพี่เป็นรูปหล่อเป็นพระกิ่ง หลวงพ่อโสธรปีสองพันห้าร้อยนะครับพศสองพันห้าร้อยนะพี่สวยเดิมพี่เป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรพี่ผมเอาห้าร้อยนะครับ พ่อค้าก็เบอร์พี่พูดมั่วไปอย่างเลย <laughs> เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าเป็นปกนะพี่เป็นปกหลวงปู่ทิมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ด้านหลังจะเขียนว่าไตรมาสนะพี่หนึ่งแปดนะครับ ครับด้านหลังจะเขียนว่าไตรมาสหนึ่งแปดสวยๆพี่หูห่วงปิ้นๆเลยนะพี่สวยเดิมเลยครับ ครับดูครับพื้นเหรียญก็มีเส้นขนแมววิ่งเต็มเลยครับพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับต่อโค้ดนะพี่ต่อโค้ดชัดเจนนะครับดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ สวยเดิมมากพี่ดูครับหน้าตาคมชัดนะครับเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยนะครับ ดูครับตัดฉีกไม่เหมือนกันบางอันก็ตัดครึ่งนึงบางอันก็ตัดฉีกเหลือน้อยนะพี่แล้วแต่ตอนตัดนะพี่สวยๆนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนที่หอมรุ่นแรกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ จะมีเนื้อเกินตรงนี้พี่มีเนื้อเกินตรงนี้นะครับสวยเดิมมากครับ ผมเอา ห้าร้อยครับเอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมอีกหนึ่งรายการนะพี่เป็นเหรียญพระเจ้าตากนะพี่เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับต่อโค้ดตรงนี้ด้วยพี่เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ดูครับสวยพี่ดูครับขอบตัด สวยมากพี่ปีหนึ่งแปดนะครับผมเอาห้าร้อยครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญพระเจ้าตากนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จนะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จเกศโยพิมพ์หกชั้นนะพี่ดูครับ นะครับจะมีเนื้อเกินนี้พี่พิมพ์อกร่องหรือว่าอกตลอดนะพี่สวยเดิมพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่ดูครับ รายการนี้ผมเอา เอาเท่าไหร่เดี๋ยวเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยครับเป็นพระสมเด็จเกศโยพิมพ์หกชั้นนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะพี่หน้าตาคมชัดนะพี่ดูครับจมูกโด่งๆพี่นะครับจะมีขีดที่หูครับพี่ดูเส้นผมนะครับเป็นเส้นๆเลยนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับปลายจีวรเนี่ยมีขีดเลยออกมาสองสามเส้นนะพี่ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูขอบนะครับรายการนี้เอา ห้าร้อยพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกงนะครับวัดเขาสมอคอนสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกงนะครับ วัดเขาสมอคอนนะพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเป็นเหรียญมหาลาภนะครับพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ปีสองห้าหนึ่งหกนะครับปีสองห้าหนึ่งหกสวยเดิมมากเลยครับ ดูครับสวยเดิมเลยครับดูนะครับ ปีหนึ่งหกนะพี่ปีหนึ่งหกนะพี่สวยๆพี่ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับปศสองสี่แปดสองนะพี่ผมดูเป็นพิมพ์ เอ นะครับ เอ้ย ผิดรุ่นนะพี่ผม เป็นรุ่นนะ เพดานโบสถ์พี่พอค้าเบอร์ไม่ได้พี่เป็นหลวงพ่อเดิมรุ่นเพดานโบสถ์เพดานโบสถ์นะพี่ดูครับ สวยพี่ดูครับสวยเดิมพี่ดูครับหน้าตาคมชัดนะพี่ อันนี้เป็นรุ่นเพดานโบสถ์นะพี่ขอโทษทีนะพี่ ดูครับหูกลางๆพี่จะมีเส้นหลังคอพี่พูดไวไปหน่อยบางทีก็เบลอเลยนะพี่ <laughs> วันนี้อดนอนนะพี่ไปเช่าพระแต่มืดนะครับ สวยพี่เป็นเนื้อปากก้าพี่ผมเอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระรอดนะพี่เป็นพระรอดกุมหาวันสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เนื้อออกเขียวๆนะพี่เนื้อออกเขียวๆดำๆนะพี่ดูครับเส้นน้ำตกคมชัดเลยนะพี่ดูครับสวยนะพี่สวยเดิมนะครับดูนะครับ รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยครับเป็นพระรอดกุมหาวันนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นจอบเล็กปีหนึ่งห้าพี่ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองพี่ดูเส้นใต้แขนเส้นหน้าอกนะพี่สวยมากเลยครับดูด้านหลังนะพี่ดูครับปศหนึ่งห้าพี่ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมหูห่วงปิ้นๆเลยครับพี่ ดูครับสวยเดิมมากพี่ผมเอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อปานนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อปานวัด บางเฮียนะพี่สวยๆพี่สองสี่แปดสามนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ ขอบกระบอกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ เอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดครับเป็นเหรียญเสมานะครับอันนี้เป็นรุ่นสามนะพี่บล็อกพอขีดนะครับดูเส้นขนแมวเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองพี่เป็นเนื้อกระไหลทองด้านหลังหลวงพ่อทิมจะหน้าใหญ่ครับรุ่นสามนะครับ บล็อกพอขีดนะครับดูนะครับ สวยพี่ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ <coughs> รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าพระ อันนี้เป็นพระเขาเรียกคำค่านะพี่เป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ดูครับสวยพี่กรอบมัน เลอะนะครับ <coughs> ดูนะครับ เอา สี่ร้อยพี่เอาสี่ร้อยบาทพอพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อดุลนะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ รุ่นแรกครับมีขีดที่ศีรษะนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองหน้าตาคมชัดนะครับ ปีสองห้าศูนย์แปดนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับโหห่วงปิ้นๆเลยพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูครับ รายการนี้เอาห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับดูครับสวยเดิมมากพี่ ต่อมารายการสุดท้ายพี่เป็นอ่า หลวงพ่อคูณครับปีหนึ่งเจ็ดรุ่นสองนะพี่อันนี้ผมดูเหมือนเนื้อนวะเลยพี่ดูครับพี่ดูก่อนนะพี่แต่ไม่แน่ใจพี่ดูครับ ดูครับมีขีดที่บ่านะพี่ดูครับ ดูครับ เปิดไว้ห้าร้อยพี่ผมซื้อมาสามร้อยหรือสี่ร้อยเนี่ยพี่ วันนั้น ผมเคยลงทีนะพี่องค์เนี้ยมีคนต่อสามร้อยพี่โอ้โห มันเท่าทุนพี่ขาดทุนค่าส่งนะพี่ผมส่งให้ฟรีนะพี่ดูครับ เลขห้ามีขีดนะพี่มีคนต่อผมสามร้อยผม พูดไม่ถูกเลยพี่ <laughs> พี่เปิดเบาแล้วพี่ถ้าเป็นเนื้อนวะพี่ก็ โอ้มันขายไม่ได้อยู่แล้วพี่ราคาห้าร้อยพี่ ดูครับ เอาห้าร้อยนะพี่ หมดแล้วพี่พี่ท่านใดครับสนใจรายการไหนนะครับโทรมาเบอร์นี้เลยครับศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับหรือทัก ไอ ดี ไลน์นะครับศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ